น้องจ๋าตั้งเกินเทินอยู่นี่ว้าวอุ้ยหมูเจ้าหมูเจ้าจ๋าอืมนี่บ่เอาบ่ได้นะคะ <laughs> พี่น้องจ้ะงามค่ะ ดอกบ่เริ่มเลยดอกสวยเลยดอก อุ้ยทองคือสวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าคันว่าเฮ็ดออกก็อยู่บ้านบ่เป็นล่ะพี่น้องเอ้ยพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าย่างมาพ้อดอกแรกจะสิแหกหมานบ่แหกทากแล้วลุ่มกินพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดเผิ้งหวานถ้าเรากินคักหลายเพิ่นก็สิให้เรากินนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องให้เรากินซะมันก็สิบ่งามปานใดดอกเนาะทากแล้วนอนเฝ้าอยู่แหมให้เพิ่นกินไปโลดเฮาเฮาหาเอาใหม่ซะบ่มื้อนี้มื้อนี้มันลุ้นกันเด้อพี่น้องบ่ย่างมาโดนเติบแล้วบ่ทันเห็นอยู่เห็นดอกนี่ดอกแรกจ้ะอ้าวดอกนี่โอเคอยู่จ้ะดอกนี่เป็นตาเอาอยู่ปิดไว้ดอกนี้น่าเอาอยู่จ้ะตุปุอยู่พี่น้องจ้ะนี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องเก็บเลยถ้าไม่เก็บเดี๋ยวเขาก็เสียอ้าวนี่อีกดอกหนึ่งจ้ะน้องมาดามเห็นหยังหูว่าเห็นห้อยตัดขาใหม่ๆเลยจ้ะมาบ่ทันเพิ่นอีกละมั้งเนี่ยมาดามเก็บก่อนเลยไม่งั้นถากกำลังสิลงอรุ่นสกรรมกำลังเห็นอันโตถากอยู่ในหันก็มาหลุ่นน้ำกันได้อพี่น้องเห็นห้อยเพิ่นตัดขาไปเฮาสิมานบ่นี่ดอกงามงามเนาะดอกสวยเลยพ่อแม่พี่น้องถ้าเราจะหมานยังไงก็หมานนี่เห็นห้อยคนตัดขาไปแล้วแต่ก็ดูสิคะพี่น้องจ๋าตั้งเกินเทินอยู่นี่ว้าวอุ้ยหมูเจ้าหมูเจ้าจ๋าอืมเก็บเห็ดดอกงามแล้วคุณนะโอ้โหดูดอกแบบสมบูรณ์อุ้ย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 แม่นบ่ล่ะโอ้แม่นอุ้ยเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องตื่นเต้นนำค่ะป้าดดอกนี่สมบูรณ์งามแฮงโอ้ยสุดยอดเลยอายะพี่น้องจ้ะโอ้ยดีใจดีใจหาต่อหาต่อเอ้ยพี่อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะเด้อพัดติโทดอกเบิ่มเลยค่ะแต่ว่าถือเขากัดไปแล้วจะเสียเอาได้บ่อุ้ยแมงกุจีแมงกุจีกินเหล้าอืมโอ้ยเอาได้บ่โอ้ยปุ่นน่ะแมงกุจีข้อสั่นเต็มอยู่เอาเอามาดามสิเอาพอเสียไปซับซับแล้วก็สิเอาไปแช่เอาไปแช่น้ำมันแล้วก็ไปวานเสือไปหลังบ้านเนาะโอ้สุดยอดจ้ะเฮ็ดเผิงเกาลัดแกพี่น้องจ้ะอันน่ะตั้งกูโจดอยู่อีกดอกนึงพี่น้อง มีอีกไหมจ๊ะ มีอีกไหมคะ แม่มซ้อนมาดามอยู่ด้วยพี่น้องเอ้ย จะมีอีกบ่ เกือบแม่นบ่เห็นเจ้า ช่วงนี้มีอะไรก็เอาไปก่อนนะคะ เก็บไปก่อนจ้านี่ ดอกแล้วก็งามอยู่เด้อ ว่าบ่งามเด้อเนาะ พี่น้องเจออีกแล้วจ้ะ เจออีกแล้วค่ะนี่ตุมุอยู่พี่น้อง ตุปุตุมุอยู่หมูเจ้าเบิ้งนี่นี่ไม่ใช่ดอกเล็กๆนะเนี่ย เนี่ย อืม นี่ ตุปุตุมุน่ารักเชียว ปุตุปุตุมุตุปุตะเปะ อืมอย่า เอ้ยนั่นพี่น้องเห็นบ่เว้าพันขาดคว่ำ กำลังเว้าอยู่ว่าย่านหัวแล้วหักเด้ บ่ได้ทั้งหัวบ่ได้ทั้งหาง นี่ <laughs> พี่น้องจ้าโอ้ขอโทษขออภัยจ้ะ เห็ดงามๆเนาะได้เครื่องเดียวซ้ำที่แรกเห็นดอกพุ่นเด้อพี่น้องเห็นเห็ดหลังแตกพุ่นนะ มันที่นี่หันมาเห็น เห็ดผึ่งเฮ้าโอ้ยมันเอาบ่ได้ดอก มันโลมจ้ะ พี่น้องเบิ่ง ห้อยเพิ่นเอาไปดอกบักใหญ่หนึ่ง เฮาคือสิบ่พอดอกห้อยใหม่ๆเลยไหมเบิ่งทีละ นะห้อยตัดใหม่ๆเลยเนาะ แต่ละคือตัดถิงตัดขวาง เบิ่งพี่น้องโอ้ย โอ้ยเขาเจ้าบ่เอาเด้อมันมันมันใส่บ่ได้เนาะมันใส่บ่ได้ เพิ่นบ่เอาเพิ่นหักเบิ่งแล้วเพิ่นบ่เอา ขอโทษเด้อต้นนี้เจ้าบ่เอาข่อยก็สิเอา งามปานนี้บ่เอาบ่ได้นะคะ <laughs> พี่น้องอันนี้เจ้าไม่เอาแต่ค่อยเอานะ <laughs> สวยงาม เพีย โอ้ยยะ พี่น้องจ๋า โอ้ยถาก เคลียร์ถากออกก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยไปตัดขาที่เดียวนะ ลุ้นกันว่าสิได้หลายปานใดเด้อ อืมสองดอกจ้ะ งามงาม ตั้งโกดโจดอยู่นี่ มันจะได้ไหมเนี่ย โอ้ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ได้อยู่จ้าได้อยู่ ยังอยู่ข้างๆกันมื้อนั้นเขาคือบ่เห็นนี่ห้อยมื้อนั้นทายเบิ่งอันที่เข้าเจ้าเก็บไป โอ้โห พี่น้องเอ้ย สิงัดออกมา มาขุดลงงงอยู่นี่นี่เอง โอ้โหโอ้โห นี่โอ้ เอาไปเอาไปเสียไปไว้เฮือนนั่นล่ะ ไปตัดตัดตัดแซ่น้ำเอาเสือเพิ่นเนาะ เห็นรัศมีร้อยเมตรเลยพี่น้องดอกนี่เพีย เห็นบ่เห็นน้ำมาดามบ่อู้เจ้ามาตั้งล่อมาดามอยู่แท้นี่วิยาดอกบ่เริ่มเลย ดอกสวยเลย ดอกสวยสวยเลยจ้ะ ถากกำลังมาอุ้ยพี่น้องเอ้ยสิเด้พุ่นน่ะสองดอกพุ่นตัวนี้โอ้ยจังใดล่ะบัด เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อืมงัดซอยกันมาดาม นี่โอ้มางัดซอยมาดามเคลียร์ถากลงไปก่อนเอาลูกเราไปนำแล้วสิหายหาแม่เราโอ้พี่อีกดอกหนึ่งโอ้ยสามดอกพุ่นเด้อหมองนี่โอ้หมานหมานหมาน โอ้ตัวนี้เน่าแล้วจ้ะโอ้ย เน่าแล้วจะไปอยู่หันละ ข้ามอีกก่อนมีบ่ โอ้มองเห็นแต่ไกลเลยเห็นบ่พี่น้อง นี่ ดอกงามค่ะ สองดอกนี่ก็สุดยอดแล้วนี่ มันนี่ได้เห็ดงาม อุ้ยทองคือห่องดีค่ะแกหมานอยู่เด้อพี่น้องเก็บไปเก็บมาเนาะนี่อีกจ้าพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ พุ่นนะ อี ขาวจั๊วะเลยจ้ะ งามค่ะ สวยมากจ้า สวยๆเลยจ้า ฟังเสียงถอนเด้อบัดนี้เด้อ อืมพุ่นนะโอ้ยหากเราคืออยู่เลิกแท้เอ้าบ่เป็นหยังได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้ว ยะไอ้ยะเจออีกแล้วค่ะ นี่ เบิ่งนี่แต่ละดอกแต่ละดอกเราอยากคักอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พูนอวบมากจ้ะ ขาอวบๆเลยเนาะ สวยๆเลยจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะดอกจิ๋วๆเลยค่ะ ดอกจิ๋วๆเลยจ้า มื่อนั้นเห็นอยู่นี่หลายดอก ถ้ากินเบิดแล้วมั้ง สงสัยทากอรุณสกรรมหมดแล้ว โอ้ยนี่เด้ อีกดอกหนึ่งเอ้ย พี่น้องเบิ่งหลวงจีนดอกนี่ <laughs> โอ้ยถากโอ้ยตกใจเบิดเจ้าก็ได้ให้ถากเรากินจ้ะพี่น้องเห็ดบ่สมบูรณ์จ้ะเห็ดเผิ่งหวานพี่น้อง เกือบเกือบแม่นเกือบแม่นแพทย์ย่างเตะแล้วนี่ เกือบเจ้าไปแล้วเกือบไม่ได้กลับบ้านกับมาดามแล้วอวบๆสวยๆน่ารักเนี่ยมาเจอกลุ่มเห็ดเผิ้งเกาลัดอุ้ยเคลียร์ถากหนีก่อน แย่งถากกินเด้อพี่น้องเด้อขอโทษจ้ะ ขอโทษนะถากจ๋า เผิ้งเกาลัดของแสบ ดอกเนี่ยดอกกำลังกินได้จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง เราบ่ทันได้หลายซื่อๆดอกค่ะเพิ่งถ้าฝนนี่อันนี้ถือกินจนอันนี้หมดแล้วอันนี้น้องเห็ดเพิ่งอ่อนเนว่าเห็ดเพิ่งหวานเห็ดเพิ่งเกาลัดคือกันจ้ะนี่ เกาลัดดอกน้อยๆอ่อนๆเจ้าซิลี่แม่นเจ้าซิลี่อยู่ปันไดข่อยก็เห็นพี่น้องเห็น เห็นพอล่างๆมาเปิดเบิ่งหวายมันเห็ดเผิ่งหวานตัวนี้ ไอ้ยะ เก็บไปเก็บมากับหมาน เก็บไปเก็บมาก็หมานพ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้วจ้านี่นี่พี่น้องเบิ่งติล่ะเห็นบ่คะ นั่นเห็ดเผิ่งหวาน อียะนี่ หากแล้วเป็นฝาแฝดตัวนี้อืมอืม จิ้มเอา นี่คือเห็ดเผิ่งเกาลัดเด้อนี่เด้อ ดอกน้อยๆนึง อืม เห็ดเผิ่งเกาลัดอีกแล้วจ้ะ โอ้ยดอกอ่อนๆเลยเนาะแกงแสบเสียเด้อนี่รุ่นนี้ มาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องพามาตัดขาเห็ดเด้อบัดนี้ <laughs> ข่อยก็หมานอยู่เด้อหมานอยู่จ้ะหมานอยู่พี่น้องจ้า เด็กก็กองใหญ่เติบอยู่คุณนะเพิ่นเก็บไปเก็บมามันก็ได้หลายเองเนาะ มามาตัดขากันนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้อง ตัดแนวนี้สิบ่เห็นน้ำเด้อนี่เดี๋ยวตั้งกล้องแนวไม้ไล่ไม้กันเด้อ พ่อแม่พี่น้องบ่เห็นน้ำตัดให้เห็นน้ำกันเนาะ ดอกน้อยๆก็เอา เอาเบิดนั่นล่ะ เฮ้ย หมานไม่หมานดูเอานะคะ โอ้ยมีแต่ดอกงามๆเด้อค่ะเด้อ ตัดขาก่อนเลย อืม อืมแต่มันงามค่ะพี่น้อง สุดยอด สองดอกนี่แกงอิ่ม ห้อยถากนี่เดี๋ยวตอนแกงเดี๋ยวสิไปตัดออกอีกเทื่อนึงค่อยๆตัดออกนะ สองดอกนี้สุดยอดเลยจ้ะ เดี๋ยวตั้งไว้นี่ก่อน ค่อยเก็บเข่ากระตา เสียงคอยในเด้อพี่น้องจ๋าอยู่ในป่าผู้เดียว คันมาหลายคนมันก็สิเสียงแตกสวดๆอยู่นั่นแหละ อันนี้ มาดามเอามาซื่อๆเพราะว่าสิเอาไปอันนี้ จะเอาไปเฮ็ดเสื้อเฮ็ดแนว มันแก่แล้วไง เพิ่นว่าให้หั่นหั่นแช่น้ำแล้วก็เอาเกลือใส่บ่ ทากยังเกาะอยู่เลย ไปกินขามันผุนทากเอ้ย ตัวนี้ข้อยจะเอาเมื่อบ้าน ดอกตาหักงามคักเนาะพี่น้อง จุบุจุบุเลย จุบุจุบุเลยเนี่ยตะมุตะมิเลยจ้ะ ดอกน้อยๆเอาลงกระตาไปเลย ดอกนี่ <laughs> ที่มาดามงัด แต่ละต้นแต่ละต้น แม่น้อยว่าบ่เอาบ่ได้ได้พี่น้อง เพราะว่าเนี่ยเริ่มเริ่มนอนกินแล้วเนี่ยถ้ากินไอ้ โอ้โอ้นั่นนั่นขอโทษจ้ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยหมู่เจ้า เต้นระบำก็มาดามอีกแล้วโอ้ย จะมันเล่าคัก เป็นหยังคืออ่อนแอคืออ่อนแอแหล่แท้ ยืนบ่อยู่เมาฉันบ่ คือส่งยืนบ่อยู่ ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดยังพันได้ออกคัก อืม นี่แม่ สวยตุปุตุปิตะมุตะมิมากเลย เนี่ย เปิดออกนะเนาะ จะแม่นแล้วคัก เนี่ย อุ้ย แน่นเตี้ยเลย แน่นดีมากเลยจ้ะ แล้วแน่น สวยมากเลย เห็ดเลี้ยงอยู่ทั้งผุนเด้อพี่น้อง มาดาม <laughs> เห็ดเลี้ยงอยู่ทั้งผุนจ้ะ แพทก็ตั้งกล้องจะว่าตั้งแนวใด ฝนไล่อีกแล้ว พาเมื่อแล้วล่ะ ฝนมาอีกแล้วจ้า สวยสวย เลิศอยู่พี่น้องจ้า เลิศค่ะเลิศนี่ เลิศบ่คะ สุดยอดเลยเนาะพี่น้องจ้า เอาละจ้ะคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องจ้า เดี๋ยววันหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวพามาใหม่เด้อจ้ะเด้อ พามาลุยใหม่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องป่ากำลังเขียวนี่ ฝนตกลงมาเรื่อยๆแล้วก็สิเขียว เห็ดก็สิออกมาเรื่อยๆจ้ะ เฮาก็สิมาเบิ่งอันฮอยเขาตัดขาอีกคือเก่า กลัวสิมาฮอดป่า เขาเจ้าเก็บไปเบิดแล้ว ตัดไปเบิดแล้ว แต่ก็ยังมีเห็ดให้เก็บให้ฟินคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็ MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปแล้วจ้ะแล้วนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อุ้ยเห็ดเต็มจอเลยพุ่นว่ะ เลิศอยู่นะคะเนาะพี่น้องจ้า